ดูดูไปเนี่ย เธอก็สวยใช้ได้เลยนะ ยิ่งรู้ว่ามีลูก ยิ่งมีเสน่ห์ มิน่าแหละเจ้าชยุทธกับกษัตริย์เนี่ยถึงได้พากันติดใจเธอ
ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
อืม จะรีบไปไหนเล่า ถ้าเธอฉลาดเนี่ย เธอก็น่าจะมองออกนะ ว่าฉันกับเจ้าสองคนนั้นเนี่ย ใครเหนือกว่ากัน <laughs> ฉันใจถึงกว่า แล้วก็จ่ายหนักกว่าด้วย และอีกอย่าง พวกมันเนี่ยไม่มีทางสนใจผู้หญิงที่มีลูกติดอย่างเธอหรอก
ปล่อยฉัน
ทำไม ไม่อยากให้ลูกสุขสบายอย่างนั้นเหรอ ดูก็รู้ว่าผู้หญิงอย่างเธอเนี่ย ยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับความสุขสบาย ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะ เธอคงไม่ปั่นให้ชยุทธกับกษัตริย์เนี่ย หลงเธออย่างนี้หรอก ฉันอยากลองมานานแล้ว ผู้หญิงที่มีลูกติดอย่างเธอเนี่ย
ปล่อยนะไม่งั้นฉันจะตะโกนให้คนช่วยนี่ปล่อยฉันไหมปล่อย
อย่างเพิ่มค่าตัวอย่างนั้นเหรอ อยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย เดี๋ยวฉันจ่ายให้ อะไรล่ะ
หยุดนะ พี่ทำอะไรเนี่ย
ก็มันยั่วฉัน ก็เลยสนองให้
แต่ผมไม่คิดแบบนั้น เลิกยุ่งกับคุณชนเขาซะถ้าพี่ไม่อยากเดือดร้อน และถ้าพี่ไม่หยุด ผมจะไม่ช่วยพี่ปิดบังอะไรคุณพ่ออีก
เมย์กลับไปก่อนเถอะ ฝากพาคุณแม่ผมกลับไปด้วย ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ทำงานจริงๆจังๆกันสักที
กษัตริย์พูดเหมือนว่าเมย์เป็นตัวปัญหาเลยนะ ทั้งที่ความจริงก็น่าจะรู้ไม่ใช่หรอว่าตัวปัญหาเนี่ยคือใครกันแน่
ก็นั่นน่ะสิ ฉันว่านายน่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ ที่วันนี้เรื่องมันวุ่นวายไปหมด ก็เพราะผู้หญิงของนาย และยิ่งตอนนี้เนี่ย พี่ว่าเมย์น่าจะแวะไปหลังสตูหน่อยนะ ถ้าไม่อยากพลาดอะไรเด็ดๆจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง
พี่พูดอะไรของพี่
ถ้าอยากรู้นายก็ตามไปดูสิ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้ทำอย่างที่พี่ชายคุณพูดนะคะ
ผมรู้ครับ ผมรู้ว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้น
ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
คุณชน เลิกเดินหนีผมสักทีเถอะ คุณจะคิดว่าผมเข้าข้างตัวเองก็ได้นะแต่ผมรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับผมอยู่
หยุดเถอะค่ะ คุณควรสนใจเรื่องคุณเมย์ ไม่ใช่เรื่องของฉัน
ถ้าคุณเป็นห่วงเรื่องของเมย์ผมบอกเลยว่า งานแต่งงานระหว่างเราสองคนมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจ มันไม่ใช่ความรัก ผมรู้ครับ ว่ากษาเขาโกหกผมอยู่ กษาพยายามทำทุกอย่างเพื่อกีดกันคุณออกจากผม แต่ถ้าคุณเป็นห่วงเรื่องของลูกคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นเพราะผมไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้นครับคุณชน
บัคกะบูอินเตอร์